สวัสดีครับวันนี้เราจะกลับมาเปิด Battle of Talingchan Life of หน่วงนะฮะก็จะเป็น BT07 นะครับที่ย้อนไปเพราะว่าชุด BT07 ไม่ได้เปิดนะก็เลยมาเปิดย้อนไปก่อน1บล็อก เพราะช่วงนั้นของขาดนะครับ โอเคมาดูกันว่าจะได้พี่หน่วงหรือเปล่านะครับ เนอเฉย โอเคมาดูกัน สำหรับบล็อกนี้ก็มีทั้งหมด20ซองนะฮะ เหมือนกับบล็อกปกติ BT ทั่วไปนะครับ โอเคมาดูกันว่าจะได้ อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มซองที่1กันเลยนะไว้นี่ละกัน ไล่ไปเลยนะ ซองที่1ไม่มีเสกนะครับ ผีเสื้อ ไม่นะพี่หน่วงนะครับรายการ บัวนิดวานอนแห่งสวนสัตว์ ก็จบรายการแต่เพียงเท่านี้และแลเป็น อัศวินแบงค์นะครับ ขอเรียงก่อน อะไรควรอยู่ตรงไหน ประมาณนี้แล้วกันอันนี้แลนะครับ ซองที่2แมรี่พนักงานต้อนรับนะ ยังนะนึกว่ามาแล้ว คนมณีแฟร์ไม้กายสิทธิ์ ค่ารับใช้มุดดาว R18 และแลเป็น อันนี้เป็น พี่วัด BGN นะครับอันนี้เป็นอันตราแรเลยนะ ซองที่3นะครับ เก้าอี้ First Class นะอันนี้วางสลับกัน ปกคอซื่อสัตย์อนันตวดีราชินีแห่งนาค สัตว์ทดลองหนึ่งและแลเป็น คุณเก่งพลังช้างนะครับ ไม่เป็นโดนใจนะ อันนี้น่าจะใช่ไหมยังนะครับ ตำรวจไซบล็อกจานิ่งหมู่บ้านเห็ด เจมี่ขยะสังคมและแลเป็น สถานีตำรวจนะครับ ไว้ในนี้ไปด้วยกันละกัน ซองที่5เสกยัง เหนียวแน่นอยู่นะ เหมือนเห็นรายการนะครับ ยังไม่มาไอแม็กขยะสังคม เสาธงคอนสตักแยกอยู่แล้ว คุด เวนไตรเจ้ากำลัง ไม่นะมนโทนะครับ และแลเป็น เจ้าเวทอาปัด คุด คาถาสต็อปปุ พลทหารหิมะ ฤทธิ์แผนการ และก็ นี่เป็น super rare นะ ชะตาไม่มีวันจบลงเป็นนี้ไม่เคยเห็นแสดงว่า ไม่มีคนใช้นะ ยังไม่มาซาชาจัง ทนายเตะปาก แบงค์พอร์ทัล ทนายกิฟ และก็ เวทนะครับ หยุดนี่ตำรวจ ยังไม่มานะครับเจ้าของร้านปลาทูน่าราคาชาติ ไอ้ดำ วันทมินก้า แลนะ ตำรวจไฟแรง นี่ ไม่ได้นับนะว่ามีซองที่เท่าไหร่นะไปเรื่อยๆ ยังไม่มานะครับเปลี่ยนเมนคาบูช่วยด้วย กลับบ้านเก่า บัวนิด และก็แลนะครับตั๊กแตนหญิง เสกมาแล้วนะ ผีเสื้อเดซี่ แมรี่ ไม่นะพี่หน่วงใบที่2ถ้าเราใช้มุดดาวและก็เสกเป็นอะไร ชาวต่างชาติ จอมเวทกาลูนะ ก็ถือว่า นิยมอยู่บางใบนี้ การ์ดบนมือ1ใบนำเมจิกการ์ดคาถา1ใบจากในเด็กหรือนรกขึ้นมือ ถ้าหากนำจากเด็กให้สับเด็ก เมื่อมีการใช้คาถาได้จั่ว1ใบด้วย ใช้ความสามารถได้เทือละครั้งก็คือ เมจิกการ์ดคาถา1ใบนะ โอเคถือว่าเสร็จสวยงามนะ เราต่อให้จบนะ ตอนนี้ยังเหลือ ultra rare 1ใบultra rare 1ใบ super rare น่าจะเหลือ2ใบนะ จริงอยากได้ พี่หน่วยสักใบ เสาธงและก็อัน super rare จอมเวทเบล่า อันนี้เป็น คอนสตักนะ มนโทใบที่2สัตว์ทดลอง แล้วก็คอนสตักเป็น แมลงนะ บัลลังก์ตั๊กแตนนะ เป็นแค่แร่โชคดีไปนะ ไม่กินเนื้อที่ เก้าอี้เฟิร์สคลาสเจมี่ ขนมณีแฟร์ ไม้กายสิทธิ์ และก็ หมอเลิฟฟันเหยินนะเป็นแค่แร่ นี่เป็นโอลิวันนะ ยังไม่ได้ของพี่หน่วงเลย ต้องลุ้นเป็นคอนสตักด้วย ปลาทูน่าวุฒครุฑ ราคาชาติ หุ่นยนต์นะครับ ผู้สนับสนุนผู้กล้าดีเพรส น้ำลาหานี้เป็นแร่ด้วย เวทนะครับ ครุฑทางหิมะเปลี่ยนเมน ชาชาจัง และก็ ซุปเปอร์แรนะ แมวจาม พันปักษา ซุปเปอร์แรน่าจะหมดแล้ว น่าจะเหลืออันตรายอีกใบหนึ่ง ขอเป็นพี่หน่วงได้ไหม กลับบ้านเก่า ทนายเตะปาก ฤทธิ์แผนการ และ พระแม่อุมาเทวีนะ ลงมาจิตการหนึ่งใบเอาโอลิวันขึ้นมือ ชื่อต้องเป็นเทพด้วย ขอยกเว้นโอลิวันนะ ไอ้ดำ คาถาสต็อป วานทมิน ฤาษี พระเจ้าตา ขอจบรายการ คาบู ผีเสื้อ ไม่นะพี่หน่วง และก็ น้องไอซ์จีสมอง รายการเยอะอยู่นะ บัวนิก แมรี่ เก้าอี้ first class ค่ารับใช้ มาแล้วนะ เป็นชาวต่างชาติซะด้วย ซับไหม จอมเวทการูใบที่2นะครับ โอเคก็หมดแล้วนะสำหรับตรงนี้ อันนี้น่าจะ เปิดฟรีละ น่าจะเป็นแรธรรมดา ปอกคอ อนันตะหมู่บ้านเห็ด แดนหิมะ แล้วก็ หยุดหนี้ตำรวจนะครับ โอเค ก็จบแล้วกับการเปิด BT07 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลย ไม่มีพี่หน่วง ไม่มีของพี่หน่วงเลยนะ ยานไม่มานะ แล้วก็พี่หน่วงก็ไม่มา สงสัยไม่อยากให้เราเล่น โอเคก็ BT07 ก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ใหม่พันคลิปหน้านะครับ จะเปิดอะไรก็มาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ได้จอมเวทการูมานะ เป็นอีกหนึ่งใบที่ อยากได้เหมือนกันนะ อาจจะมีเสียงแมวเหงาเข้ามานะ ช่วงนี้ โอเคพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เย้